ป๊อกมาร์กี้แทบเป็นลมหลังเห็นบิลค่าไฟที่บ้านสำหรับครอบครัวของป๊อก ภัสสรกร และมาร์กี้ราศีหลังย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่ ล่าสุดทั้งคู่จะออกมาเผยค่าไฟฟ้าที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนให้ทุกคนได้รู้จักไปด้วยกัน ผ่าน YouTube ป๊อกกี้โหดไปแล้วค่าไฟทั้งบ้านไม่ธรรมดา ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่ต้องเตรียมจ่ายค่าไฟเองอยู่แล้ว หลังจากเห็นบิลไฟฟ้าร้องอึ้ง ตอนที่ไม่ได้จ่ายค่าไฟก็ประหยัด ป๊อกก็บอกว่าเห็นค่าไฟแล้วอยากหาวิธีที่ไม่ให้มันเป็นแบบนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะมานั่งเช็คเครื่องไฟฟ้าว่าที่บ้านเรามีอะไรบ้าง เพื่อจะให้ทำการประหยัดค่าไฟ โดยนอกโถงหน้าบ้านมีไฟทั้งหมด ยี่สิบแปด ดวง หน้าบ้านอีก สามสิบสอง ดวง รวมไฟ chandelier โถงกลางมี ห้าสิบสี่ ดวง โซนทีวี ยี่สิบเจ็ด ดวง ห้องครัวมี สิบเอ็ด ดวง ห้องอาหาร สามสิบเอ็ด ดวง ก่อนที่มาร์กี้จะพาไปดูห้องที่แอร์เปิดตลอด ไฟเปิดตลอด คือห้องเกมของป๊อก แอร์เย็นฉ่ำ สรุปบ้านหลัง สาม ชั้น มีหลอดไฟทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก ดวง เฉพาะในบ้าน แอร์ ยี่สิบเจ็ด ตัว ตู้เย็น ห้า ตัว เครื่องซักผ้า สี่ ตัว เครื่องทำน้ำแข็ง หนึ่ง ตัว ทั้งหมดออกมาเป็นค่าไฟอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เก้าสิบแปด สตางค์ค่ะฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ